กับช่องลุงมนสายเฮงนะครับ วันนี้เรามาอัปเดต
ไม่ดูนะคะ
ข่าวล่าสุดนะครับ รู้สึกว่ารถ
แต่มันเงาเนาะเพราะว่ามันเงา
พี่ดานะครับ
มันก็เลยมองไม่รู้นี่เลย
รถพี่ดาเหมือนจะเจอของดีนะครับ
เดี๋ยวป้าจะให้ดูตรงที่เป็น
เนี่ยเหมือนรอยกรีดเลยนะครับนี่
รอย เป็นรอยแบบว่า ไม้ขูดนะ รอยไม้ขูดตรงไหนวะ อ่ะตรงนี้นะตรงด้านล่างนี้นะไม้ขูดนะตรงนี้นะ
นี่นะครับ นี่ครับ
ตรงนี้คือไม้ขูดนะคะ เป็นรอยเหมือนกันนะ แต่ว่ามันไม่มีรอยอะไรเลยนะคะ ไม่มีรอยอะไรเลย
ยาวไปเลยนะครับ
แต่ตรงนี้นะรูปยังไงก็จะเป็นรอยเดิมอยู่ นะคะ นะเนี่ยเหมือนเดินแล้วก็ยาวไปเลยแต่ตรงนี้เยอะหน่อย น่าจะเป็นช่วงแบบสะดุดเนาะสะดุดแบบว่า นี่นะคะ เห็นชัดหน่อยตรงนี้ลึกหน่อย น่าจะถึงเนื้อด้วยมั้ง อันนี้ไม่ออกนะคะ น่าจะถึง
คุณนิชการดูอะไรกันดูรถป้าดาครับผมโดนโดนโดนขูดนะ
ไม่ท้อนะคะ
หนึ่งรอยนิด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้าไปขัดก็หายนะคะ
ไปหัดละอันนั้นอันนั้นรอยลึกเลย
ลึกเหรอ
เออ
นี่นะครับ
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มันสะดุดแล้วจะลึกอ่ะ
จะยาวเลยนะครับนี่นะครับดูมือลุงมนนะครับ
ที่เป็นข้อต่อ
ยาวเฟี้ยวเลยนะครับ
ของเหมียวมีนิดเดียวแต่มัน
ครับ
ที่ปุ่นมันเข้าไปดำหมดแล้วเราไม่ได้สังเกตดูอ่ะ
ไม่ไม่อันนี้หนูจะดูทุกวัน
เหรอ
อืมถ้าถ้า
เออใช่น่ะ
ถ้าเป็นรอยหนูจะเอามือลูบแล้วมันจะหาย
เออ
ก็เป็นว่าไอ้ไม้มันขูดฝุ่น
เห็ดมันเริ่ม
แต่อันนี้มันไม่ใช่ไง เราเอามือไปลูบแล้วมันยังรอยยังอยู่ เพราะป้าคงไม่ไปขัดเฉียดขนาดนั้นเนาะ
วันนี้ยังไม่ได้ออกไปไหนนี่
ไม่ค่ะป้าไม่ฟ้องหรอก เหนื่อยนะคะ มันเป็นคดีแพ่งเนาะ
โอเคนะครับ
เหนื่อย
ก็ก็จะมีรอยเดียวเนาะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าไปขัดร้านร้อยแปดสิบบาทล้างรถด้วยเนาะ
อ่า
มันก็หาย
พี่ดาเช็ครถทุกวันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะป้าป้าเคยเคยโดนกรีดมาเนาะ
ก็คือ ครับ
เพราะว่า
เรามีประสบการณ์
ตอนนั้นน่าจะไปจอดหน้าร้านไก่ <laughs> ไปซื้อของกลับมาก็เป็นรอยนะคะ แต่ตอนนั้นโดนฝาเบียร์เนาะเลยต้องไปทำสีใหม่
แต่แต่เมื่อวานเราดูแล้วไม่มีเนาะ
ทั้งแถบ ค่ะไม่มี
โอเคโอเค
เพราะป้าพอมีรอยปุ๊บป้าจะลองเอามือไปวาดเลย
นี่นะครับ ครับครับ
พอวาดปุ๊บนี่
ใช่ถ้าคนมีรถเขาเขาจะสังเกตรถเราตลอด
สังเกตตลอดนะคะ
โอเคนะครับ
แล้วพอดีวันนี้ที่ขึ้นคือฝั่งคนขับไม่ได้มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ให้มาดา
นี่นะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ไม่เป็นไรนะคะ